ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ 18 ตุลาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรนอกจากกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้อะไรยังไงด่วนเลยนะโค้ชซิโก้เซ็นสัญญา Liverpool FC International Academy ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยงานนี้ทางด้านของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะฮะลงนามในสัญญาตำแหน่ง Academy Director สู่ Liverpool FC International Academy Thailand อย่างเป็นทางการโดยเมื่อเร็วๆนี้ที่ Liverpool FC ในเมืองลิเวอร์พูลมีการประกาศสำคัญบอกว่าโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยและก็นักฟุตบอลระดับตำนานที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการตำแหน่ง Academy Director ของ Liverpool FC International Academy Thailand ในบทบาทของ Academy Director โค้ชซิโก้จะมีความรับผิดชอบในการร่วมคัดเลือกโค้ชและก็กำกับดูแลโค้ชให้การฝึกสอนเป็นไปตามแนวทางของ The Liverpool Way ซึ่งจะทำงานร่วมกันกับ Head Coach ของ Liverpool FC Academy ที่มาประจำในประเทศไทยความร่วมมือกันระหว่างทีมงานในครั้งนี้ช่วยให้มั่นใจว่าการฝึกสอนจะมีคุณภาพที่สูงสุดและก็สอดคล้องกับทีมหลักมาตรฐาน LFCIA ที่ใช้กันอยู่ทั่วโลกในเวลานี้ โดยซิโก้เองก็ได้ย้ำถึงบทบาทของเขาในการสนับสนุนให้เยาวชนได้เติบโตและก็พัฒนาศักยภาพไปทุกด้านพร้อมจะเสริมสร้างความมั่นใจให้กับนักเตะในการเผชิญกับความท้าทายด้านต่างๆซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของ The Liverpool Way โดยการฝึกสอนในลักษณะนี้จะไม่เพียงช่วยให้เยาวชนมีทักษะฟุตบอลที่แข็งแกร่งแต่ยังคงช่วยการเสริมสร้างความสามารถทางจิตใจสำหรับการเล่นในระดับการแข่งขันโดยการลงสนามสัญญาในครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ให้กับ Liverpool FC International Academy Thailand โดยเสริมสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักฟุตบอลรุ่นใหม่ในประเทศไทยซึ่งก็มีโอกาสที่จะได้เติบโตและก็เรียนรู้ระบบการเรียนการสอนระดับโลกที่มีคุณภาพและก็มาตรฐานที่สูงขึ้นในขณะนี้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ต่างชาติให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะฮะที่โค้ชซิโก้นั้นเรียกว่าเป็น director ของทาง Liverpool Academy ในไทยแลนด์ในครั้งนี้นั่นเองครับก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์โค้ชซิโก้คนนี้กันด้วยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเอเลียสเผยจังหวัดสงขลามีที่พิเศษในใจของตนอยู่เสมอโดยประกันหลังทัพช้างศึกเผยรู้สึกตับตื้นใจนะฮะหลังได้กลับมาที่จังหวัดสงขลาอีกครั้งฐานะตัวแทนทีมชาติโดยเอเลียสเดเราะกองหลังของทีมชาติไทยชุดใหญ่ร่ายยาวหลังเสร็จสิ้นภารกิจการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 50 จังหวัดสงขลาโดยแข้งในวัย 31 ปีรายนี้ได้เปิดเผยผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวบอกว่า นี่คือแฟนบอลภาคใต้ของประเทศไทยที่ผมรู้จักมาตั้งแต่การเซ็นสัญญาแล้วกับสโมสรสงขลายูไนเต็ดนี่คือความแข็งแกร่งและก็ความสามัคคีของแฟนบอลชาวไทยทั่วประเทศที่สวยงามของเราถ้วยรางวัลคิงส์คัพครั้งที่ 50 นี้มอบให้กับพวกคุณทุกคนที่เชียร์เราจากบนอัฒจันทร์ในการฝึกซ้อมและที่บ้านทางทีวีด้วยนะครับการเดินทางสู่วงการฟุตบอลของผมในประเทศไทยเริ่มต้นขึ้นจากจังหวัดสงขลาในช่วงปี 2015 ในศึกที2ผมเองนั้นพยายามจะมองหาโอกาสที่จะแสดงตัวตนและก็ต่อสู้อย่างหนักทุกวันเพื่อจะพัฒนาตนเองและกลายเป็นนักฟุตบอลที่เรียกว่าดีที่สุดนะฮะเท่าที่เป็นไปได้ผมเผชิญกับอุปสรรคที่หลากหลายและก็ประสบความสำเร็จเป็นการชั่วคราวผมรู้สึกขอบคุณตลอดสำหรับคนที่ดูแลผมในช่วงเวลาที่ท้าทายผมไม่เคยลืมเลยนะการได้กลับมาที่จังหวัดสงขลาเพื่อจะเป็นตัวแทนทีมชาติไทยต่อหน้าสนามตินสุรนนท์ที่ขายตั๋วหมดนั้นเป็นความรู้สึกที่ตื้นตันใจแบบล้นหลามสำหรับผมแล้วความรักที่ผมได้รับจากทุกคนตั้งแต่มาถึงที่สนามสนามบินหาดใหญ่นั้นไม่มีใครเทียบได้และผมอยากที่จะอุทิศโพสต์นี้ให้กับทุกคนที่คอยสนับสนุนเราจนคว้าแชมป์นี้ให้กับประเทศของเรากันอีกครั้ง เราเนี่ยถึงทุกคนจากทั่วจังหวัดภาคใต้ที่เดินทางมาและก็ซื้อตั๋วมาสนับสนุนเราขอบคุณจากใจจริงครับคุณได้สร้างบางสิ่งบางอย่างที่น่าอัศจรรย์ใจให้กับเราจริงๆและเราก็โชคดีที่ได้เล่นในภาคใต้กับคุณฐานะผู้เล่นคนที่ 12 ของเราในครั้งนี้โดยภาคใต้ของประเทศนั้นเป็นสถานที่ที่สวยงามและก็มีศักยภาพมากมายโอกาสมีน้อยและก็ฉันหวังว่าการที่ทีมชาติจะเล่นที่นั่นจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กชายและก็เด็กหญิงที่มีความสามารถหลากหลาย ที่ฝันว่าจะเป็นตัวแทนทีมชาติในอนาคตอันใกล้นี้ผมถือว่าเป็นภารกิจของผมที่เป็นตัวแทนนักฟุตบอลของที่ดีนะฮะของภาคใต้เพราะทุกคนนั้นมอบสิ่งดีๆมากมายให้กับผมสงขลาจะมีที่พิเศษในใจของผมอยู่เสมอเจอกันใหม่ในเร็ววันนี้แต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าเอเรชเดรอนะฮะคนที่บอกว่าได้ว่าเป็นคนพิเศษเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้บาการเบรกของทีมชาติไทยเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเลบานอน U17 ปีถอนตัวลุยชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะโดยทีมชาติเลบานอนรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีตัดสินใจถอนตัวจากการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย U17 ปีในครั้งนี้หรือว่า AFC U17 ปีอาเซียนคัพ 2025 Qualifier เนื่องจากว่าสภาวะสงครามโดยหลังจากที่เลบานอนได้รับผลกระทบจากสงครามเนี่ยที่ยังคงมีความรุนแรงอยู่ในตอนนี้ระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มอิสมาลในเลบานอนส่งผลให้ทีมชาติเลบานอน U17 ปีต้องถอนตัวออกจากการแข่งขันในศึกชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบคัดเลือกในครั้งนี้ เนื่องจากว่าการเดินทางเป็นไปอย่างยากลำบากที่เกิดขึ้นโดยจะทำให้กลุ่ม H ที่เลบานอนอยู่ร่วมสายกับทางทีมอื่นนั้นจะเหลือเพียงแค่ 3 ทีมที่จะเข้าร่วมการแข่งขันประกอบไปด้วยมาเลเซียเจ้าภาพนะฮะลาวและก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยสำหรับการแข่งขันในศึกชิงแชมป์เอเชีย U17 ปีหรือว่า AFC U17 ปีอาเซียนคัพ 2025 Qualifier จะคงดำเนินการต่อไป โดยทีมที่อยู่ในกลุ่ม H จะเหลือการแข่งขันแค่ทีมละ 2 แมตช์ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 ตุลาคม 2024 ในครั้งนี้ต่อไปนั่นเองครับ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ก็ถือว่าโชคดีไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เบรามนะฮะอับดูเวรีหน้าฝรั่งแต่ว่าหัวใจจีนแท้ โดยกันนี้ทีมชาติจีนที่ผ่านเข้าสู่รอบ 18 ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียเพิ่งจะเก็บชัยชนะเกมแรกได้สำเร็จหลังลงสนามมาแล้ว 4 เกมต่อเนื่องนะฮะหลังเปิดบ้านชนะอินโดนีเซียไป 2-1 ทำให้ยังคงอยู่ในเส้นทางแห่งความหวังกับอีก 6 นัดที่เหลืออยู่ก่อนหน้านี้ทีมชาติจีนเป็นอีกหนึ่งชาติที่หานักเตะฝีเท้าดีเข้าสู่กระบวนการของทีมชาติโดยที่ปฏิบัติตามกฎของฟีฟ่าในการจัดการผู้เล่นเข้าสู่ทีมไม่ว่าจะเป็นนักเตะที่มีเชื้อสายบรรพบุรุษชาวจีนนักเตะโอนสัญชาติที่โลดแล่นอยู่ในลีกจีนเกิน 5 ปีและก็สมัครใจที่จะเล่นให้กับทีมชาติจีนขณะเดียวกันนักเตะที่มีเชื้อสายอุยกูร์ที่มีถิ่นเกิดในซินเจียงมณฑลที่เป็นของชาวมุสลิมและของจีนแผ่นดินใหญ่ช่วงหลังๆเนี่ยก็ถูกเรียกตัวมาติดทีมชาติจีนเช่นเดียวกันอย่างแน่นอนแต่นักเตะเชื้อสายอุยกูร์ก็คือนักเตะที่มีสัญชาติจีน 100% แม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกออกไปทางยุโรปในครั้งนี้ก็ตามทีส่วนรายของทางด้านของเบรามอับดูเวรีนะฮะแข้งเกมรุกวัย 21 ปีหากว่ามองกันผิวเผินหลายคนคงจะคิดว่าเป็นนักเตะโอนสัญชาติแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเป็นนักเตะรายนี้ก็คือนักเตะสัญชาติจีน 100% เรื่องราวการต่อสู้ของเด็กหนุ่มคนนี้ถือว่าต้องผจญภัยฝ่าฟันมามากพอสมควรกับเรื่องราวในวัยเด็กจนก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ของจีนในช่วงที่มีผู้เล่นชั้นนำของประเทศและก็มีผู้เล่นโอนสัญชาติอย่างหนักหน่วงในครั้งนี้ โดยข้อมูลคร่าวๆของคนคนนี้นะครับผมก็คือเกิดที่ชินเจียงถูกเลี้ยงดูโดยคุณปู่พร้อมกับน้องชายเนื่องจากว่าคุณแม่และคุณพ่อเขาเสียชีวิตแต่เด็กจุดเริ่มต้นของฟุตบอลด้วยความยากลำบากในการเป็นนักฟุตบอลเนื่องจากว่าฐานะทางการเงินของคุณปู่ไม่ค่อยจะดีนักจึงอาศัยเล่นฟุตบอลตามตอกเล็กๆนะฮะเพื่อจะพัฒนาฝีเท้านอกจากนั้นจะต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการขายข้าวโพดรวมไปถึงสิ่งของต่างๆเพื่อจะนำเงินมาดูแลอนาคตของตนเองฟุตบอลจึงเป็นเรื่องราวแต่เป็นเป้าหลักของเป้าหมายในอนาคตหากว่าเขาคนนี้มีโอกาสโดยเบรามอับดูเวรีและก็น้องชายยังคงอาศัยเวลาในการฝึกซ้อมฟุตบอลในตรอกอย่างเข้มข้นหลังการขายของและก็เพื่อพัฒนาตนเองในช่วงที่เข้าเรียนชั้นประถมศึกษาโดยโค้ชฟุตบอลในโรงเรียนบอกให้ทั้งคู่เนี่ยเอาจริงเอาจังกับฟุตบอลเพราะจะเปลี่ยนชีวิตที่ยากจนได้ในอนาคตหนึ่งในแรงจูงใจที่ดีนะฮะและที่ทำให้ฟุตบอลกลายเป็นเรื่องที่เชื่อมั่นเป็นเพราะฟุตบอลทำให้ชีวิตของคู่พี่น้องคู่นี้ดีขึ้นเรื่อยๆครับโดยปี 2015 ทั้งสองพี่น้องก็โชว์ฟอร์มการเล่นไปเข้าตาสโมสรเล็กๆในเมืองหนานจิงจึงได้เดินทางไปแข่งขันฟุตบอลรายการระดับเยาวชนที่ซานตงแต่ว่าด้วยฐานะทางการเงินของคุณปู่ไม่ค่อยสู้ดีนักจึงตัดสินใจให้น้องชายเดินตามความฝันแต่ความเก่งกาจของเบรามอับดูเวรีไม่อาจจะถูกปิดกั้นเอาไว้ได้เมื่อตอนอายุ 13 ปี สโมสรอินเตอร์มองโกเลียหมองจ๋ายดึงไปร่วมทีม ซึ่งตอนนั้นคุณปู่ควักเงินกว่า 2,000 หยวนให้กับเบรามอับดูเวรี ไปตามหาความฝันในการสร้างอนาคตฟุตบอลอย่างจริงจัง สุดท้ายเขาตอบแทนด้วยการยิงไปถึง 9 ประตู ในการลงเล่นทั้งหมด 5 เกม จากการแข่งขันระดับเยาวชนในครั้งนี้ ถือว่าคนคนนี้หน้าอินเตอร์นะฮะ แต่ว่าหัวใจจีนจีนเนี่ยจ้ะและนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 18 ตุลาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ